สวัสดีครับ ผมเถ้าแก่เนี๊ยะอีซูซุนะครับ ออกรถอีซูซุป้ายแดงไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ผมมากับ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นคือ Space Cab เกรด S นะครับ สีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ราคาปรับขึ้นมาจากรุ่นเดิมก็คือ ห้าพัน บาทนะครับ ในราคา ห้าพัน บาทเนี่ย ก็คือที่เห็นเห็นเลยก็คือกระจังหน้ากระจังหน้าครับดีไซน์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ Double Dimension กระจังหน้ากันนะเดี๋ยวตามไปดูกระจังหน้าครับ กระจังหน้าใหม่ของอีซูซุนะครับเป็นแบบ Double Dimension นะครับ ก็คือจะมีลูกเล่นนะครับเป็น layer นะครับ ด้านบนก็จะเป็นสีดำครับดำเงานะครับ เหมือนคล้ายๆ piano black นะครับ เป็นสีดำเงาสวยงามเลย ด้านข้างขอบล่างนะครับเป็นสีเทานะครับ สีเทาสวยงามนะครับ คือ double layer นะครับ เป็น double dimension ที่แบบว่ามี สอง ชั้น สอง layer นะครับสวยงามมากนะครับ โดยอีซูซุนะครับใส่ใจรายละเอียดนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นลาย Kevlar นะครับนี่ครับกระจังหน้าขอบด้านข้างก็จะเป็นลาย Kevlar คือสวยงามมากที่กระจังหน้าตัวนี้นะครับทำมาแบบว่าสวยงามแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับกระจังหน้าของอีซูซุตัวใหม่สวยงามนะครับ เป็นเขาเรียกว่า Double Dimension นะครับ สวยงามน่าใช้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีอะไรรายละเอียดอะไรมากขึ้นครับ ก็ไปดูที่ไฟหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Multi Reflector ก็คือไฟตาเพชรนะครับ ก็คือจะให้ไฟส่องสว่างมากขึ้นยิ่งกว่าตัวเดิมนะครับ มาที่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอก หรือว่าไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นแนวนอนนะครับสำหรับสำหรับรุ่น Space Cab ก็จะเป็นแบบแนวนอนนะครับ ก็คือตัวนี้มีเบ้ามาให้แล้วสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับ <laughs> เรามี พร้อมแล้วนะครับ สามารถเดินแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ ไปดูที่ล้อกันนะครับ ล้อล้อของอีซูซุรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือ ขอบ สิบห้า เป็นล้อกระทะนะครับ ล้อเหล็กแล้วมาด้วยยางขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานบรรทุกนะครับ เป็นการใช้งานที่ คำนวณมาแล้วว่าเหมาะสมสำหรับการบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับว่ามีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง หรือมีอะไรแตกต่างจากตัวเก่าบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบตัวรถกันนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็มีคำว่า Space Cab นะครับ นี่คือด้านข้าง มือจับก็เป็นแบบสีดำ นะครับ สีดำ นี่คือรุ่น Space Cab เกรด S นะครับ มาที่ท้ายนะครับด้านท้ายไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้ายนะครับไฟท้าย ก็เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะครับ สัญลักษณ์ ดี ดี ไอ มือเปิดท้ายสีดำนะครับ นี่คือรุ่นเกรด S นะครับ Space Cab S รุ่นนี้จะมีด้วยกันสองสีนะครับก็คือสีขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็สีบรอนเงินเพิ่ม เจ็ดพัน บาท ราคาขายก็อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับสีขาว สีเงินก็อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ครับนั่นก็คือภายนอกนะครับของรุ่น Space Cab เกรด S นะครับตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราพาไปดูด้านในกันว่าข้างในเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีอะไรแตกต่างไหมนะครับตามไปดู อ่าเข้ามาดูที่ด้านในนะครับด้านในก็เริ่มจากด้านข้างประตูเลยด้านข้างประตูก็จะเป็นที่บุนุ่มนะครับที่เท้าแขนเป็นแบบบุนุ่มเลยนะครับบุนุ่ม นะครับอ่าเท้าแขนสบายมากเป็นผ้ากำมะหยี่เกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็นที่ล็อกประตูนะครับ สำหรับการเด็กเปิดนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับนี่ซ้ายขวาสามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้แล้วนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ power ปรับได้สี่ทิศทางปรับขึ้นปรับลงนะครับยืดเข้ายืดออกนะครับสี่ทิศทางเลยทีเดียวนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะเปิดฝากระโปรง นะพวงมาลัยครับก็เป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับสามก้าน นะวิทยุเล่นซีดีได้นะครับขนาดหนึ่งดินนะครับ เกียร์หก speed หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นี่คือภายในของรุ่นเกรด S Space Cab S นะครับ เบาะผ้าก็เป็นกำมะหยี่เกรดพรีเมียมเลยนะครับเดินด้ายขาว ที่หนุนศีรษะนี่ขนาดใหญ่เลยทีเดียวเบาะก็โอบกระชับนะครับใหญ่ นั่งสบายนะครับนั่งสบายเลย นี่เดินด้ายขาวนะครับก็มีปีกโอบกระชับนะครับนั่งไปก็แบบกระชับตัวก็จะไม่เมื่อยนะฮะ นี่ก็คือด้านแคปนะฮะด้านแคปกว้างขวางมาก กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับขึ้นลงสะดวกสบาย นะ นี่คือ Space Cab เกรด S นะครับ ที่เปิดแคปนะครับสามารถเปิดได้เก้าสิบองศาเลยทีเดียวนะเปิดได้แบบตรงๆเลย <laughs> นี่ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นคงขึ้นของเอาของอะไรขึ้นก็จะสะดวกสบายมากขึ้น นี่ก็คือ Space Cab เกรด S อ่า ครับ หรูหรานะครับหรูหราก็คือเดี๋ยวไปสรุปกันว่าตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับรุ่น Space Cab Grade S My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ไปดูกัน ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่พาดูเมื่อกี้นะครับสำหรับรุ่น Space Cab Grade S ทั้งภายนอกและภายในนะครับราคาปรับขึ้นมาจากตัวเดิมก็คือ ห้าพัน บาทนะครับที่เห็นแน่ๆชัดๆเลยก็คือกระจังหน้านะครับ Double Dimension ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็สำหรับ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็คือ ห้าพัน บาทจากราคาเดิมนะครับสีก็มีอยู่ด้วยกันสองสีเหมือนเดิมนะครับเป็นสีขาวนะครับราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินเพิ่มมา เจ็ดพัน ก็ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่นนี้จะมีด้วยกันสองสีนะครับ Space Cab Grade S เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าขึ้นไปแล้วโอ้โหรู้สึกเฟี้ยวฟ้าวมากแล้วก็หล่อเท่มากนะครับใครที่สนใจก็ลองทักทายมาแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ด้านด้านใต้ได้เลยนะครับสงสัยอะไรอยากให้รีวิวรุ่นไหนบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมเถ้าแก่เนี๊ยะจะมารีวิวให้ดูนะครับตอนนี้รถก็ทยอยเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกรุ่นเลยนะจะพยายามมารีวิวเลยนะครับจากที่ห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากไม่สบายนะครับก็สำหรับรุ่น Space Cab Grade S ก็มีเท่านี้ครับ <laughs> นะก็ถือว่าน่าใช้นะตามตามความคิดเห็นของผมนะครับกระจังหน้าที่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นนะครับมีขอบข้างที่เป็นลาย Kevlar นะครับกระจังหน้าที่แบ่ง layer นะครับเป็นสองชั้นนะครับเป็นลาย piano black นะครับด้านบนแล้วก็เป็นสีเทาด้านล่างก็คือจะเล่น layer มีมิติมากขึ้นนะครับสวยงามมากขึ้นใครสนใจอย่าลืมทักทายเข้ามาเลยนะครับ ออกรุ่นอีซูซุป้ายแดงไม่ยากอย่างที่คิดนะครับสนใจทักทายหาเถ้าแก่เนี๊ยะได้เลยนะครับสำหรับอันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ